สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์อีกครั้งนะครับ ผมนะครับสัญญากับแฟนสเปอร์ไว้นะครับว่าจะทำข่าวให้นะครับขออนุญาตค่อยๆทำให้นะครับยังติดข่าวให้กับแฟนอาร์เซนอลอีกนะครับ แต่วันนี้นะครับขออนุญาตทำให้กับแฟนสเปอร์ก่อนนะครับ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ อ่านักเตะในนักเตะของสเปอร์นั่นแหละนะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนนะครับ คือวันนี้ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกนะครับว่า เคนเนี่ยในฤดูกาลนี้มีความฟิตที่ดีมาก เขาเล่นตัวจริงสิบสามนัดติดต่อกันได้ แต่การจะไปเล่นฟุตบอลโลกหลังจากนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์เคนนะว่าเคนจะสามารถพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้หรือไม่นะครับด้วยผลงานของสโมสรเนี่ยสเปอร์อยู่อันดับสี่ของตารางเดี๋ยวผมจะนำเสนอไล่รายละเอียดของข่าวไปให้กับแฟนสเปอร์เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรสเปอร์กันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของอันดับตารางคะแนนกันนะครับ อันดับตารางคะแนนนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครนะครับ ตอนนี้นะครับการขับเคี่ยว top four นะ ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งสิบสี่นัดมีสามสิบเจ็ดคะแนน อันดับสองนะครับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งสิบสี่นัดมีสามสิบสองคะแนน และอันดับสามนะครับพลิกโผมากเลยคือนิวคาสเซิลแข่งสิบห้านัดมีสามสิบคะแนนนะครับสเปอร์อยู่อันดับสี่นะครับแข่งสิบห้านัดมียี่สิบเก้าคะแนนนะครับอันดับห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แข่งสิบสี่นัดมียี่สิบหกคะแนนนะครับแล้วก็อันดับหกนะครับลิเวอร์พูลผมนะแข่งสิบสี่นัดเท่าแมนยูนะครับมียี่สิบสองคะแนนนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นไบรตันเชลซีฟูแล่มและเบรนท์ฟอร์ด ผมมาโฟกัสที่สเปอร์สเปอร์เนี่ยอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับตามหลังนะครับทีม top four เนี่ยถ้าอันดับสองนะตามหลังอยู่สามคะแนน ในอนาคต ผลต่างแต้มอย่างเงี้ย แค่สองนัดเกมมันพลิกได้นะครับต้องดูในช่วงของตั้งแต่แกะกล่องของขวัญเป็นต้นไปศึก Boxing Day นะครับก็ใครเป็นจ่าฝูงจนถึง Boxing Day เป็นต้นไปเนี่ย มีโอกาสคว้าแชมป์ตลอดถ้าใครชนะนะจะเป็นมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับ ที่สำคัญสเปอร์ก็ยังมีลุ้นแชมป์ผมบอกไว้งี้ก่อนนะครับทีนี้ ผมจะมาพูดในบทความของจิมมี่โอฮาร่านะครับจิมมี่โอฮาร่านะครับได้พูดในรายการ Talk Sport นะครับเมื่อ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 ช่วงเช้าเมื่อช่วงเช้านะ จิมมี่โอฮาร่านะครับได้พูดถึง การทำนายผล top four ในฤดูกาลนี้นะ เขาบอกว่าสเปอร์เนี่ย มีโอกาสที่จะจบสี่อันดับแรกได้ แต่อย่างไรก็ตาม นิวคาสเซิลอยู่อันดับสามของตารางซึ่งเราจะต้องมาดูกันว่า ในช่วงของตลาดเดือนมกราคมเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย คือถึงแม้ว่าจะตามหลังอาร์เซนอลอยู่เจ็ดแต้มนะแต่ถ้าถ้าสเปอร์และนิวคาสเซิลสามารถเสริมทัพ แล้วสามารถเก็บชัยชนะอย่างนี้ไปต่อได้ เขามีโอกาสติดสี่อันดับแรกนะครับนี่คือสิ่งที่จิมมี่โอฮาร่ากล่าวนะ โอฮาร่ากล่าวว่าสเปอร์สามารถทำได้ผมรู้วิธี ที่สำคัญคอนเต้จะต้องนะครับรักษาโมเมนตัมของทีมเนี่ย ให้ชนะไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าสเปอร์จะตามนะสุดท้ายสเปอร์ก็ยิงแซง การเสริมทัพด้วยนักเตะคุณภาพจะเป็นเรื่องสำคัญของสเปอร์และ นิวคาสเซิล คือถ้าเกิดสองทีมนี้เสริมดีๆนะ การเกี้ยงพื้นที่ top four สนุกเลยแหละนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสิ่งที่จิมมี่โอร่าจะพูดถึงอันดับตารางคะแนนจะจริงหรือไม่รอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลกันนะครับวันนี้สเปอร์มีหนึ่งดีลจริงๆนะครับก็เป็นดีลของคอดี้กักโปนะ ล่าสุดนะครับสโมสรสเปอร์นะครับก็ต้องการเซ็นสัญญา ระยะยาว ระยะยาวด้วยนะกับคอดี้กักโปนะครับซึ่งในเดือนมกราคมนี้นะครับสโมสรสเปอร์นะครับจะฉีกสัญญาคอดี้กักโปสามสิบล้านยูโรนะครับ สามสิบล้านยูโรก็ตกประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์นะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะโดยประมาณนะครับสเปอร์เนี่ยต้องการเสริมตัวรุกเพิ่มขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้คอนเต้ได้ออกมาบอกนะว่า คุณลองดูผลการแข่งขันที่มีริชาริสันและคนอื่นๆสเปอร์จะเก่งกาจกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เดยันคูลูเซฟกี้กลับมาเนี่ย คือกลับมาจากปัญหาการบาดเจ็บเดี๋ยวจะมีประเด็นของเขานะคูลูเซฟกี้นะเขาบอกว่าการเซ็นสัญญากับริชาริสันเนี่ยแน่นอนเขาเป็นนักเตะคุณภาพแต่เวลานี้สเปอร์ต้องการนักเตะเพิ่มขึ้น ที่สำคัญก็คือ วันนี้ดูเหมือนว่าไบอันกริลและลูคัสมูล่าเนี่ย ไม่สามารถเป็นที่พึ่งของทีมได้สเปอร์มองไปที่คอดี้กักโปนะครับตัวรุกของ พี เอส วี ไอ เอฟ เอ็น กักโปกับผลงาน ที่น่าเหลือเชื่อเขาอายุ ยี่สิบสาม ปีเขายิงไปแล้ว สิบสาม ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่ เกมให้กับ พี เอส วี ในฤดูกาลนี้ กักโปสามารถเล่นทั้งปีกและกองหน้าแล้วกองอาแล้วก็หน้าต่ำ เขาฉายแววเขาจะฉายแววระดับโลกกับทีมชาติฮอลแลนด์ความเก่งกาจของกักโปเนี่ยสเปอร์เขาบอกนะครับว่ากักโปสามารถที่จะสนับสนุนแฮร์รี่เคนริชาริสันซอนรวมถึงเดียนคูลูเซฟกี้ได้ สเปอร์คาดหวังผลการแข่งขันจากกักโปนะ แหล่งข่าวจากเดอะมิโลก็บอกนะครับว่าในดีลของกักโปไม่ใช่ง่ายนะยังมีอาร์เซนอลนะครับที่ยังคงตามดีลกักโปรวมถึง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับสเปอร์เนี่ย ต้องรอดูนะครับว่าในตลาดเดือนมกราคมจะยื่นดีลของคอดี้กักโปหรือไม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสเอ็ดเวิร์ดกันนะครับมาคัสเอ็ดเวิร์ดนี้เคยเป็นอดีตเด็กของสเปอร์นะครับซึ่งวันนี้นะมาคัสเอ็ดเวิร์ดนะครับก็เล่นให้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเขาอายุยี่สิบสามปีแล้ววันนี้ เขาอ่ะเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจมาก ใช้คำนี้ดีกว่า สิบสามนัดที่ยิงไปห้าลูกนะครับสิบสามนัดยิงไปห้าลูกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลงสนามหกนัดยิงสองลูกนะมาคัสเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับทีนี้ ในส่วนของมาคัสเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ย ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย เคยได้ยินข่าวแหล่งข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเขาบอกว่า เรารู้ว่าสเปอร์ต้องการดึงมาคัสเอ็ดเวิร์ดกลับแต่เด็กคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดพูดตามตรงนะสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ต้องการที่จะให้เอ็ดเวิร์ดกลับไปอยู่กับสเปอร์หรอกสปอร์ติ้งลิสบอนต้องการให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปดังนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลเราจะไม่รับข้อเสนอใดๆจากสเปอร์นะครับก็คือ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้มาคัสเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เขาเป็นสัญญายืมตัวแบบไหนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเขาเซ็นขาดไปนะสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย และทีนี้เนี่ยในสัญญาเนี่ยมันมีเงื่อนไขการฉีกสัญญามามาคัสเอ็ดเวิร์ดด้วยนะ ห้าสิบสองล้านปอนด์ ยิงไปเจ็ดประตู หกแอสซิสต์นะครับนี่คือเรื่องราวของมาคัสเอ็ดเวิร์ดที่ที่ในตอนนี้นะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับต้องรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดยันคูลูเซฟกี้กันนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะของสเปอร์เนี่ย ที่มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นนะครับ คือแกเรตคุกนะซึ่งเป็นกูรูชื่อดังคนหนึ่งเลยล่ะนะครับได้ออกมาชื่นชมนะครับเดยันคูลูเซฟกี้ของสเปอร์นะครับคือในรายการ บี บี ซี Sport เนี่ยเขาบอกว่าคูลูเซฟกี้เนี่ยยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับคือจังหวะที่เป็นที่สเปอร์ชนะนะครับ สี่สาม นะครับคูลูเซฟกี้เนี่ยแน่นอนเขาเปลี่ยนเกมได้นะครับเขาประทับใจมากเลยกับคูลูเซฟกี้ซึ่งมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงนะแต่คูลูเซฟกี้เนี่ย ถูกยืมตัวมาจากยูเวนตุสนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยควรจะเซ็นขาดมันมีเงื่อนไขของจำนวนนัดที่ลงเล่นอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคูลูเซฟกี้เนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากที่ได้รับปัญหามีปัญหาการบาดเจ็บคุณภาพไม่เคยเปลี่ยนนี่คือเรื่องสำคัญเลยนะครับทีนี้นักเตะทีมชาติสวีเดนคนนี้นะครับก็ ยิงสองประตูสำคัญนะครับพิสูจน์แล้วเนาะว่าเขาเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากคอนเต้แน่ๆการมีเดยันคูลูเซฟกี้เนี่ยแน่นอนครับเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของสเปอร์ ในฤดูกาลนี้เมื่อเขาฟิตพร้อมลงสนามนะครับการจบอันดับสูงๆนะเวลานี้นะคูลูเซฟกี้นะครับตอนนี้ยิงไปนะครับอ่าตอนนี้นะเอ๊ะเดี๋ยวนะเขายิงเท่าไหร่เนี่ยยิงไปหนึ่งประตูกับอีกห้าแอสซิสต์จากเจ็ดเกมหนึ่งประตูห้าแอสซิสต์จากเจ็ดเกมนั่นก็หมายความว่าสร้างสรรค์โอกาสให้คนอื่นยิงประตูนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็มีกูรูชื่อดังมากมายนะที่ออกมาชื่นชมเดยันคูลูเซฟกี้นะครับแต่ผมเอาเกเรตคุกคนเดียวพอแจ้งให้กับแฟนสเปอร์ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนเอริกเซนกันนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าเอริกเซนเนี่ยถ้าเมื่อก่อนนี้ว่าเป็นโรคหัวใจนะครับวันนี้เขากลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคริสเตียนเอริกเซนนะครับก็ตอนนี้นะเขายอมรับเรื่องนึงนะเขาเนี่ยเคยเคยปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะกลับมาสเปอร์หรือไม่ไม่รู้นะแต่สิ่งสำคัญคือความคิดของเอริกเซนเปลี่ยนไปนะครับเอริกเซนนะครับยังคงเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับเขายังเป็นจอมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบันนี้ การอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมันกำลังเป็นความสุขของเอริกเซนในปัจจุบันเขาพูดถึงสเปอร์อย่างนี้ครับว่า ก่อนหน้านี้เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับคอนเต้นะแล้วที่สำคัญก็คือ ตอนนั้นเนี่ย เขาเองเนี่ย ไม่อยากไป แปลกไหม อยากจะกลับมาสเปอร์อะแต่เขารู้สึกว่าไม่อยากจะกลับมา เออมันก็ขัดแย้งกันไงสุดท้ายเขาก็เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการเข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนแฮกเนี่ยเอริกเซนโอนฟรีมา แน่นอนทุกทุกคนเห็นความยอดเยี่ยมตอนที่เอริกเซนเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดว่าเขาจะเล่นฟุตบอลต่อไปได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในตัวของเอริกเซนคือ ความสามารถทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยมในด้านฟุตบอลของเขา ประสบการณ์ทีมชาติ ที่สำคัญเขายอดเยี่ยมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสมกับเอริกเซนเหลือเกินนะครับก็แจ้งให้กับแฟนอาสเปอร์ทราบนะครับว่านี่คือเหตุผลของเอริกเซนเป็นเหตุผลการตัดสินใจเรื่องของฟุตบอลล้วนๆกับการเล่นให้กับแมนยูแจ้งให้กับแฟนสเปอร์ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้กันนะครับก็มันเป็นเรื่องของการจัดการทีม ท่านจะรู้เลยนะ ว่าแดนนี่เลวีสนับสนุนคอนเต้หรือไม่ แหล่งข่าวจากฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าคอนเต้นะครับต้องการพาทีมไป เบรกทีมชาติที่ต่างประเทศในเขตอากาศอบอุ่น ท่านคิดว่าสเปอร์จะได้ไปไหม คำตอบคือไม่ได้ไปครับ ล่าสุดนะครับสเปอร์นะครับก็ได้แจ้งไปยังคอนเต้แล้วนะครับว่าจะต้องอยู่ ซ้อมที่ Tottenham Hotspur Way นะครับก็ซ้อมที่สนามซ้อมอะ Hotspur Way ต้องซ้อมอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปเก็บตัวในพื้นที่อากาศอบอุ่นเหมือนกับหลายๆทีม นี่มันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่เห็นแล้วนะครับว่าสเปอร์เนี่ยสนับสนุนคอนเต้หรือไม่ เขาไม่ให้ไปเก็บตัวในพื้นที่ที่อบอุ่นแต่ให้ซ้อมที่ Hotspur Way เพราะอะไร บอร์ดไม่สามารถหาที่ไหนที่จะสะดวกเท่ากับ Hotspur Hotspur Way ได้อีกแล้ว ผมเลยงงเลยนะ คือจริงๆแล้ว Hotspur Way เนี่ยสนามใหม่ของสเปอร์สนามซ้อมเนี่ยอาจจะยอดเยี่ยมนะผมไม่ไม่แน่ใจหรอกแต่การไปเก็บตัวในพื้นที่ที่อบอุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรทำนะครับแล้วกลับมาเล่นตอนอากาศเย็นเนี่ยมันจะปรับตัวได้ได้ได้ง่ายนักฟุตบอลจะไม่บาดเจ็บง่ายอะไรประมาณนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคอนเต้ก็จะมีเวลาพักในช่วงของฟุตบอลโลกนะครับแต่ก็ก็ซ้อมอะก็ซ้อมบ้างอะไรประมาณนี้นะก็ต้องรอดูกันแต่สเปอร์แปลกมากไม่ให้ไปเก็บตัวในพื้นที่ที่อบอุ่นแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริคาโดเบนทากูกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของสเปอร์เลยทีเดียวนะครับเบนทากูกล่าวว่าการได้เล่นกับเดยันคูลูเซฟกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากรวมถึงแฮร์รี่เคนนะครับคือเบนทากูก็บอกก็ได้รับการพิสูจน์ละว่าเบนทากูเนี่ย เป็นฮีโร่ของสเปอร์คนหนึ่งที่ทีมขาดไม่ได้เบนทากูเป็นนักเตะลักษณะเหมือนกับผู้ปิดทองหลังพระคือสร้างโอกาสให้กับผู้เล่นเบนทากูยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดทีมเนี่ยขาดเคนหรือไม่มีเดยันคูลูเซฟกี้ทีมไม่สมบูรณ์แบบทีมไม่สมบูรณ์แบบและที่สำคัญนะ เบนทากูก็บอกว่า ความจริงคือผู้เล่นอย่างคูลูเซฟกี้ เป็นผู้เล่นที่เหลือเชื่อด้วยความสัตย์จริง คือถ้ามีคูลูเซฟกี้นะ เบนทากูก็จะเล่นได้แบบสุดยอดเช่นกันอะไรประมาณนี้เหมือนเขาเล่นเข้าขากันนะครับ คำถามเบนทากูเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของสเปอร์หรือไม่ที่คอยสร้างโอกาสให้เดยันคูลูเซฟกี้สร้างโอกาสให้แฮร์รี่เคนเนี่ยยิงประตู ผมคิดว่าอย่างนั้นเป็นผู้เล่นที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนะครับก็นี่คืออีกหนึ่งบทความของอ่าเบนทากูแจ้งให้กับแฟนสเปอร์ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนเบเรตันดีอาสกันนะครับเบนเบเรตันดีอาสนะครับล่าสุดนะครับก็จริงๆแล้วต้นสังกัดเขาคือสโมสร อ่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์ วันนี้สโมสรเบยิลิวนะครับ เป็นคู่แข่งของสเปอร์และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับเบนเบเรตันดีอาส คือตอนนี้เบนเบเรตันดีอาสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่คือเป็นเดี๋ยวนะผมเช็คอายุนิดนึงนะ เขาอายุยี่สิบสามปีนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยสถิติการยิงประตูในลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสุดยอดฤดูกาลนี้นะครับลงสนามยี่สิบเอ็ดนัดยิงไปเก้าประตูยังไม่สุดยอดเท่าฤดูกาลที่แล้วนะแต่เบนเบรตันลีแอสได้รับความสนใจจากทีมในสเปนอย่างเบียริวนะครับ เวลานี้นะครับสโมสรเบียริวต้องการเบนเบรตันดีแอสจริง อย่างไรก็ตามนะครับจบฤดูกาลนี้นักเตะจะหมดสัญญากับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะสเปอร์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถที่จะเซ็นฟรีกับนักเตะคนนี้ได้นักเตะอย่างเบนเบเรตันดีแอส เป็นนักเตะที่พิเศษที่สามารถเล่นได้ทุกลีกนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสเปอร์จะได้เซ็นสัญญากับเบนเบเรตันดีแอสหรือไม่เพราะจะหมดสัญญารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับวันนี้นะครับอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็ออกมาชื่นชมแฮร์รี่เคนมากๆเลยว่า เคนในวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับสเปอร์เนี่ยมาเป็นนัดที่สิบสามติดต่อกันแล้วนะครับเคนยังฟิตปังเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับเคนเนี่ยไม่ได้เหนื่อยล้าเลยนะ เขาก็ขอให้เคนเนี่ยโชคดีในฟุตบอลโลกเพราะว่าเคนเนี่ยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทีมชาติอังกฤษได้แน่นอนนะครับคอนเต้ก็กล่าวว่าเคนเป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใครผมทึ่งในความฟิตของเคนนะที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยไม่อ่อนแรงลงเลยไม่อ่อนแรงลงนะครับและและเคนยังคงยิงประตูอย่างต่อเนื่อง นี่ก็คืออีกสิ่งที่น่าภูมิใจเนาะที่เคนเนี่ยกำลังทำได้ดีกับ สเปอร์ในตอนนี้นะครับเขาก็อวยพรให้โชคดีในฟุตบอลโลกรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซอนเฮืองมินกันนะครับถ้าเกิดใครไปดูในสรุปข่าวนะเมื่อเช้านี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิสรุปข่าวการย้ายทีมเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมทำให้นะ ล่าสุดสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็สโมสรเรอัลมาดริดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนในช่วงของจบฤดูกาลนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเวลานี้นะครับแฮร์รี่เคนนะครับได้รับความสนใจจากนัสเซอร์คาราฟีของปารีสแซงต์แชร์แมงมากๆเขาต้องการดึงเคนไปนะครับและที่สำคัญนะครับเขาชอบสิ่งที่เคนเป็นสเปอร์นะอาจจะยอมขายซอนเฮงมินในราคาแปดสิบล้านยูโรก็ได้หรือประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับแต่ผมเชื่อว่านะแฟนสเปอร์จะไม่ยอมแน่นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปก็ชอบนะแต่คงจะไม่มีโอกาสแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนะครับที่นักข่าวเขาจัดไว้นะครับก็ลองดูไปตามภาพนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นวอร์ดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับสามกองหลังก็จะเป็นโรเบิร์ตสันอามาเต้แล้วก็ซานก้านะครับของเบนฟอร์ดนะครับส่วนวิงแบ็กนะครับก็จะเป็นโรดิโก้ของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเทเวเนียของบอร์นมัธนะครับคู่กลางก็จะเป็นเอริกเซนกับเบนทากูของสเปอร์เพลย์เมเกอร์จะเป็นมาตินโอเดนการ์ดนะครับและกองหน้าก็จะเป็นดาวินนูเยสกับอีวานโทนี่นะครับก็มีสเปอร์ติดหนึ่งคนก็คือริคาโดเบนทากูผู้ปิดทองหลังพระของสเปอร์นะครับก็แจ้งให้กับแฟนสเปอร์ทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับสเปอร์อยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับห่างจากอันดับสองนะครับแค่สามคะแนนนะครับหลังจากเบรกฟุตบอลโลกเสร็จนะสเปอร์เนี่ยจะคงอยู่ระดับท็อปหรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับอยู่ที่การเสริมทัพด้วยนะครับจิมมี่โอฮาร่านะครับก็ยืนยันนะว่าสเปอร์เนี่ยตอนนี้คอนเต้ทำทีมได้ยอดเยี่ยมมากต้องสนับสนุนเขานะครับวันนี้สเปอร์ตกเป็นข่าวหนึ่งดีลนะก็คือดีลของคอดี้กักโปซึ่งจะเป็นคนที่เสริมประสิทธิภาพของเคนซอนแล้วก็เดยันคูลูเซฟกี้ได้นะครับเรื่องราวของดีลต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนมันยังไม่ชัดแต่สเปอร์จะเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้แน่นะครับดีลกักโปไม่แน่มะต้องแข่งกับแมนยูและลิเวอร์พูลด้วยนะครับเรื่องราวของคอนเต้นะครับคอนเต้เนี่ยก็ไม่ได้ไปเก็บตัวในพื้นที่ที่อบอุ่นเนื่องจากสโมสรนะบอร์ดบริหารให้ซ้อมที่ฮอสเปอร์เวย์เหมือนเดิมนะครับเรื่องราวของเบเรตันลีอาสนะครับยังไม่แน่นอนแฮร์รี่เคนนะครับยังคงมีความฟิตอย่างยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าจะเล่นมาถึงเท่าไหร่นะ สิบสาม นัดติดต่อกันนะแล้วตอนนี้ได้เบรกไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับก็ต้องขอให้เคนโชคดีแล้วกันส่วนเรื่องราวของซอนฮึงมินนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจซอนฮึงมินในราคาประมาณแปดสิบล้านยูโรหรือประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับเรอัลมาดริดก็สนใจรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีก็เช่นกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ย้ายไหมซอนนะแต่ผมเชื่อว่าสเปอร์ไม่ขายนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ